ค่ะวันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการคัดลายมือสื่อภาษานั่นเองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ บอกหลักการคัดลายมือและคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบกระทรวงศึกษาธิการได้ค่ะ การคัดลายมือนะคะ เราจะเป็นการคัดลายมือแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบศึกษาธิการ ซึ่งมันจะแบ่งได้เป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ตัวบรรจงเต็มบรรทัด คุณครูมีภาพตัวอย่างให้ดูนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า เส้น สี่ ช่อง ถ้าตัวเต็มบรรทัดเนี่ย เราจะคัดเต็ม สี่ ช่องเลย แบบที่สองนะคะ ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ มีสี่ช่อง เราจะคัดแค่สองช่องค่ะ ก็คือครึ่งบรรทัดนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ของฝากจากคุณครูวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกคัดลายมือโดยเลือกเนื้อหาจากหนังสือเรียนภาษาไทยค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ จำนวน ห้า บรรทัด ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด และตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะ แล้วเราจะมาชมผลงานกันนะคะ